เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณสรันทรบอกไปแล้ว มีทั้งลงมติไม่ไว้วางใจ มีทั้งงดออกเสียงไป
ใช่ ค่ะ
รวมไปถึงควันหลงต่างๆ ที่พรรคต่างๆ ก็ดำเนินการบริหารจัดการกันอยู่นะฮะอาจจะเกิดความไม่พอใจก็ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลกันบ้างครับ
อืม
เมื่อวานนี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 คุณสุชาติตันเจริญครับคุณผู้ชมก็ได้ความคิดความเห็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยเฉพาะประเด็นการลงมตินี่นะครับบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการทำหน้าที่ โดยมีเรื่องของรัฐธรรมนูญรวมไปถึงข้อบังคับที่คุ้มครองอยู่แล้วนะครับ โดยคุณสุชาติตันเจริญครับได้พูดถึงเรื่องนี้เรื่องของการลงมติของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นการทั่วไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามติของพรรคเนี่ยก็เป็นมติของพรรคแต่ประเด็นนี้ต้องมีมุมมองในของหลักการและเจตนาของรัฐธรรมนูญต่อการทำหน้าที่ของสสด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี 2560 ได้มีการบัญญัติไว้เกี่ยวกับความเป็นอิสระและเอกสิทธิ์ของสสไว้ในหลายส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นในมาตรา 114 ที่ระบุว่าสสย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือครอบงำใดๆ ในขณะที่ในมาตรา 124 ได้มีการระบุว่าในที่ประชุมของสภา ที่ประชุมวุฒิสภา หรือที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาครับ สมาชิกผู้ใดออกเสียงลงคะแนนย่อมเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดนะครับ ตลอดจนหากพิจารณาตามข้อบังคับการประชุมของสภาข้อ 178 วรรค 1 ก็ได้มีการกำหนดไว้สอดคล้องกันทั้งในการอภิปราย หรือการลงมติของสมาชิกของพรรคการเมือง ย่อมเป็นอิสระไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆ เพื่อจะเป็นหลักประกันการทำหน้าที่ในฐานะของผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่ต้องมีอิสระครับ ดังนั้นหากพิจารณากัน การลงมติใดๆของสสแต่ละคนนั้นย่อมเป็นเอกสิทธิ์ของสสผู้นั้น และจะไม่อยู่ในอานัตมอบหมายความครอบงำใดๆทั้งสิ้น ตามที่รัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสภาได้มีการบัญญัติรองรับไว้อย่างชัดเจนว่านะฮะสสนั้นจะต้องอยู่ภายใต้หลักการทำงานด้วยความเป็นอิสระ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ซึ่งจะเป็นหลักการทั่วไปของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ ต่อมาเรื่องของการดำเนินการของพรรคการเมืองเพื่อสอบสวนสสไม่ลงมติตามพรรคการเมืองนั้น สามารถกระทำได้ตามข้อบังคับของพรรคการเมืองนั้นๆนะครับ เพื่อเป็นการแสวงหาเหตุผลที่สสไม่ปฏิบัติตามมติของพรรคซึ่งได้รับผลกระทบเองไม่ว่าจะเป็นในฝ่ายของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ส่วนการสอบสวนนะครับเพื่อนำไปสู่การลงโทษ ข้อบังคับของแต่ละพรรคก็ได้มีการกำหนดโทษสูงสุดถึงขั้นมีการขับออกจากพรรคการเมืองนั้น ควรจะต้องพึงระวังนะครับ คุณสุชาติย้ำเตือนว่า อาจจะขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 ครับ
ค่ะ
โดยจะเป็นการเข้าข่ายการกระทำที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หรือเป็นลักษณะที่ยินยอมให้บุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่สมาชิกมาควบคุมหรือครอบงำนำกิจกรรมของพรรคการเมือง โดยยกตัวอย่างเรื่องของการใช้เหตุผลว่า พรรคร่วมรัฐบาลไม่พอใจ แล้วมาสอบสวนหรือลงโทษสสที่สังกัดพรรคของตัวเอง
อืม
อาจจะเข้าข่ายคนนอกครอบงำให้เป็นเหตุนำไปสู่การร้องให้ยุบพรรคการเมืองได้ ประโยคนี้ขีดเส้นใต้ไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ยังได้กล่าวในฐานะที่อยู่ในระบบพรรคการเมืองมานานพูดง่ายๆว่าเป็นสสมานานละนะฮะได้เห็นประเพณีได้เห็นวัฒนธรรม
ค่ะ
เรื่องของการทำหน้าที่ของสส ต้องบอกว่าครับเรื่องนี้มติของพรรคนั้นไม่ได้มีสภาพบังคับตามกฎหมายนะครับเป็นเพียงธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อรักษาความเป็นเอกภาพของพรรค โดยเมื่อรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้เช่นนี้พรรคต้นสังกัดก็ย่อมให้เกียรติในเรื่องของวิจารณญาณของสสด้วยเช่นกันเพราะแม้ว่าสสจะและต้องอยู่ในต้นสังกัดของพรรคการเมืองและอยู่ภายใต้ข้อบังคับของพรรคการเมืองแต่ก็ไม่มีกฎหมายจะอยู่เหนือรัฐธรรมนูญที่ให้อิสระไว้ได้เช่นกันครับอีกทั้งการยึดติดให้สสต้องปฏิบัติตามพรรคการเมืองอย่างเคร่งครัดตามมติของพรรคอาจจะนำไปสู่เรื่องของใบสั่งทำให้สสที่เป็นตัวแทนของประชาชนไม่มีเสรีภาพในการออกเสียงอย่างเป็นอิสระตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญด้วยครับ